พุทธัง
ชีวิตังเม ปุเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปุเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปุเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
นะ
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
อธิษฐานน้อมบารมีหลวงท่าน มาที่เรากำหนดไปเรื่องราวเกี่ยว ทั้งหมด ในการดำรงชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด ปัจจุบันไปอนาคต แล้วก็อธิษฐานของใครของมันนะ สัพเพ
พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานันจะเต เชนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานันจะเตเชนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา ลาหันตานันจะเตเชนะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิษฐามิ ธัมมังอธิษฐา มิ สังฆังอธิษฐามิ
หลวงตาอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า อายุสี่สิบสี่ก็บวช
ถ่ายรูป
โชคดี
เดี๋ยวมินถ่าย